กลายเป็นข่าวใหญ่ครึกโครมไปทั่วโลกแล้วนะคะ ทั้งสื่อไทยและสื่อต่างชาติต่างก็ตีข่าวที่ทางกรมอุทยานไปพบซากของลูกเสือ สี่สิบ ซาก ไปเจอซากหมีขอ แถมยังไปเจออวัยวะของลูกเสือที่ถูกดองไว้ในขวดโหลด้วย ขณะที่นำกำลังบุกเข้าไปในวัดป่าหลวงตาบัวญาณสัมปันโนที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ทีนี้คำว่าวัดป่าหลวงตาบัวญาณสัมปันโนคำนี้ถ้าคุณผู้ชมติดตามข่าวอาจจะเกิดความสับสนนะคะ หรือบางคนตีข่าวไปว่าเสือที่อยู่ในความครอบครองที่เป็นบัญชีของกลางของแผ่นดินนั้น เป็นของหลวงตามหาบัว แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าพระที่เป็นคนเลี้ยงเสือโคร่งมาตั้งแต่แรกก็คือหลวงตาจันทร์หรือว่าพระวิสุทธิสารเถระ ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่ปัจจุบัน แต่คำถามก็คือว่าตั้งแต่เกิดคดีหลวงตาจันทร์หายไปไหน แล้วไปมีส่วนเกี่ยวโยงกับหลวงตามหาบัวได้ยังไงค่ะ เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยที่หลวงตาจันทร์เป็นฆราวาสนะคะ ตอนนั้นท่านป่วยเป็นมะเร็งในเม็ดเลือดค่ะ ตอนนั้นรู้สึกชีวิตสิ้นหวังมาก ก็เลยได้มีโอกาสไปอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับประวัติท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ แล้วหนังสือเล่มนี้คนที่เขียนคือหลวงตามหาบัว ทำให้หลวงตาจันทร์เกิดแรงศรัทธาอันแรงกล้า ก็เลยตัดสินใจบวชค่ะ ทีนี้พอบวชแล้วก็เลยได้เดินทางมาอยู่ที่วัดป่าบ้านตราจังหวัดอุดรธานี วัดนี้เนี่ยเป็นวัดของหลวงตามหาบัวนะคะ จนกระทั่งต้นปีสามห้ามีญาติโยมที่ถวายที่ดินให้กับหลวงตามหาบัว เนื้อที่ประมาณ สามร้อยไร่เศษค่ะ อยู่ในเขตพื้นที่ป่าตำบลสิงห์อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี แล้วพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่หลวงตามหาบัว เคยไปปักกลดเพื่อปฏิบัติธรรมอยู่ แต่ด้วยความที่ว่าหลวงตาบัวท่านจำวัดอยู่ที่วัดป่าบ้านตราดอยู่แล้ว ก็เลยมอบหมายให้หลวงตาจันทร์ไปสร้างวัดค่ะ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยหลวงตาจันทร์ก็เลยไปสร้างเดิมทีเป็นสำนักสงฆ์ก่อน หลังจากนั้นก็เลยไปขออนุญาตตั้งวัดก็เป็นไปตามขั้นตอน และก็ได้รับอนุญาต แล้วก็ตั้งชื่อแรกว่าวัดป่าพุไม้แดงค่ะ ทีนี้หลังจากเปลี่ยนชื่อไปถึงจะเปลี่ยนมาเป็นวัดป่าหลวงตาบัวญาณสัมปันโนเหมือนทุกวันนี้ทีนี้เรื่องเสือมาเกี่ยวโยงกับวัดได้ยังไงจุดเปลี่ยนคือเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะมีเสือเข้ามาอาศัยอยู่ในวัด ตอนนั้นเป็นลูกเสือที่ป่วยอยู่นะคะ ทางวัดก็เลยต้องรับอุปการะลูกเสือที่กำพร้า แต่ก็ถูกตั้งคำถามเรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัย การครอบครองสัตว์ป่าที่อยู่ในความคุ้มครองตามกฎหมายนะคะ แต่ทางวัดก็อ้างว่าเป็นเสือที่มาจากฟาร์ม เป็นเสือที่กำลังถูกล่าค่ะ แล้วจำนวนเสือมันก็ขยายพันธุ์เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเกิดเรื่องเมื่อพฤษภาคมปีที่ผ่านมาหลวงตาจันทร์ถูกเสือตะปบเข้าที่แขนจนเป็นข่าวใหญ่ค่ะ จากวันนั้นหลวงตาจันทร์ก็หายไปไม่มีใครทราบข่าวอีก ไปถามลูกศิษย์ลูกศิษย์ก็บอกว่าท่านไปปฏิบัติธรรมในสถานที่ที่สงบแล้วเปิดเผยไม่ได้ เราต้องจับตาดูกันต่อนะคะว่าคดีนี้จะจบลงยังไง แล้วจะไปนำไปสู่การเชื่อมโยงของกระบวนการค้าสัตว์ป่าข้ามชาติหรือไม่ และทั้งหมดนี้คือคนในข่าวในวันนี้ค่ะ